The battery is low. Please connect to the car charger.
เช้านี้ที่วิมานไพรโฮมสเตย์นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ฝนตกชุ่มฉ่ำมากตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ
Strings tying you
ก็จะทำให้ถนน
I'm happy
เฉอะแฉะ
with no emotion, 'cause my love deserves to.
แล้วก็ต้นไม้ล้มนะคะ เป็นบางจุด เพราะฉะนั้นการเดินทางในช่วงหน้าฝนเนี่ยนะคะ
I never wanna look at a house in the garden.
มันก็จะมี ความวิบากนิดนึงนะคะ
I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
ก็ถ้าเป็นถนนลักษณะนี้เนี่ย ถ้าใช้เป็นรถกระบะนะคะ รถ โฟร์ wheel ก็จะยิ่งดีมากเลยนะคะ
Really do commitment, trust me.
เพราะถนนมันจะมีลื่นเป็นบางช่วงนะคะ
Consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I
การเดินทางเข้ามาในวิมานไพร อาจจะต้อง
like having you around.
จอดรถไว้ที่ทองสมบูรณ์นะคะ แล้วเราก็จะเอารถกระบะหรือรถ โฟร์ wheel เนี่ยนะคะ
We can still have fun for now.
ไป ขนคนขนของเข้ามาในพื้นที่วิมานไพรนะคะ จุดประตูทางเข้าวิมานไพร จุดนี้ก็เป็น
So when you stop paying so much attention,
เป็นช่วง ที่มันจะมีต้นไม้ข้างทางนะคะ อาจจะมีต้นไม้ที่มันเอ็น
when you're moving in another direction,
แล้วก็ล้มลงมาได้ต้อง
don't worry, I get it.
มีทีมที่คอย
I meant what I said when I said it, lady.
นำพา เข้ามานะคะเพื่อ
I never wanna look at a house in the garden.
คอยเปิด ถนนให้
I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn.
ก็ถือเป็นความท้าทายในช่วงฤดูฝนนะคะ
Now.
เพราะฉะนั้นใครจะเข้าจะออกก็โปรดโทรติดต่อติ๊กได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง นะคะ ก่อนจะเข้ามาก็ให้โทรบอกนิดนึงค่ะ เพื่อที่จะได้เอ่อเคลียร์เส้นทางให้ก่อนที่จะเข้ามานะคะ
Yeah, we can still
อันนี้เมื่อวานก็มีล้มนะคะ ต้นไม้ล้มเราก็ต้องมาตัด ตัดต้นไม้ออกจากทาง ช่วงนี้ฝนตกชุกมากนะคะ ทั้งลมทั้งฝนเลยก็เป็นเหตุให้ต้นกระถินที่เขาบอบบางนะคะ ล้มลงง่ายๆ โค่นลงง่ายๆ เพื่อความปลอดภัยของทุกท่านนะคะ โปรดติดต่อติ๊กนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง นะคะ ก่อนจะเข้าจะออกทุกครั้งนะคะสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยฝนตกชุกมากนะคะ ข้างทางก็จะเห็นว่ามีการตัดต้นไม้ที่กีดขวางถนนเป็นระยะระยะ ถนนบางช่วงจะลื่นนะคะ โปรดใช้ความระมัดระวังในการขับ ถนนช่วง นี้ก็จะผ่านบ้านคน ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลนะคะ จะเป็นช่วงถนนลักษณะที่เป็นลูกรังแบบนี้ นะคะ จากถนนเข้าหมู่บ้าน ที่เป็นถนนลาดยาง แล้วก็ เลี้ยวขวามาเนี่ยจะเป็นถนนลูกรังลักษณะนี้เลย ระยะทางประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลนะคะ กว่าจะถึงวิมานไพรโฮมสเตย์ ก็เป็นเส้นทาง วิบากที่ท้าทายอยู่นะคะ จุดนี้นะคะ จุดวิมานไพรโฮมสเตย์แล้วก็ไปสำนักสงฆ์ป่าเมตตาคุณระยะทาง หนึ่งจุดเจ็ด กิโล ถนนดำเส้นนี้ก็จะเป็นถนนที่เรา จะวิ่ง เลี้ยว อันนี้คือการออกจากวิมานไพรนะคะ เราจะเลี้ยวซ้าย ขับตรงไปเรื่อยๆ ผ่านหมู่บ้าน แล้วก็ขับลงเขาไปก็จะเจอทองสมบูรณ์คลับอยู่ทางขวามือ อันนี้คือการ ขับออกจากพื้นที่วิมานไพรโฮมสเตย์นะคะ เพื่อที่จะเข้าเมือง ทางลาดชันนะคะ ก็พยายามที่จะขับช้าๆนะคะ เพราะว่ามันมีความโค้ง ความชัน ต้นไม้มันจะมี ล้มเอ็นลงมาบ้างเหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นแถวนี้ก็โปรดใช้ความระมัดระวังนะคะ ถนน เส้นนี้ก็จะมีฝั่งซ้ายที่มันเป็นร่องก็ขับด้วยความระมัดระวังนะคะ ระวังจะตกร่องได้ ด้านหน้านี้ก็จะเป็น ขวามือจะเป็นทางไปทองสมบูรณ์คลับช่วงที่เป็น adventure นะคะ เลี้ยวขวาไปก็จะเป็นเครื่องเล่น adventure ของทองสมบูรณ์ ตรงไปเรื่อยๆก็จะเป็นโรงแรมนะคะ โรงแรมทองสมบูรณ์คลับ ก็จะอยู่ ช่วงที่เรากำลังจะออกจาก ถนน เส้นนี้ไป ขวามือเป็นทองสมบูรณ์คลับนะคะ โรงแรมทองสมบูรณ์คลับ นี่คือโรงแรมทองสมบูรณ์คลับนะคะ เราจะวิ่งผ่านตรงจุดนี้ไป เอามาออกถนน เส้นหลักนะคะ ตรงนี้จะเป็นปั๊มเชลนะคะ ซ้ายมือเป็นปั๊มเชล แล้วก็มีป้ายทองสมบูรณ์คลับนะคะ จุดนี้ก็จะเป็นถนนเส้น ปากช่องซับสนนนะคะ ไป ขวามือเนี่ยวิ่งไปเขื่อนป่าสักไปลพบุรีได้เลยนะคะ แต่เลี้ยวซ้ายนี่เราจะเข้าตัวเมืองปากช่องค่ะ เราเข้าตัวเมืองปากช่องจะไปผ่านที่จุด เขาแคนนะคะ ข้ามทางรถไฟเราก็จะเป็นเขาแคน ก็เข้าเมืองแล้ว เจอไฟเขียวไฟแดงตรงเขาแคนเลี้ยวซ้ายก็เข้าเมืองนะคะ ถ้าออกขวาก็ไปเขาใหญ่ไปเส้นธนรัตน์ เราวิ่งตรงมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะผ่านโซนที่เป็นร้านอาหารเยอะแยะเลยนะคะ ขวามือ เป็นตาทำปลาเผา ขวามือเป็นแม่ไฝปลาเผา นะคะ ตรงไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีจุดที่เราจะต้องเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาแล้วก็ข้ามทางรถไฟแล้วถึงจะเจอเขาแคลนเขาแคน สังเกตมีป้ายบอกขวามือไปปากช่องนะคะ ขวามือไปปากช่อง แล้วก็ เตรียมเลี้ยวซ้ายข้ามทางรถไฟเราจะเจอแยกไฟแดงเขาแคนนะคะ ก่อนข้ามทางรถไฟมองซ้ายขวาดีๆนะคะ โอเค ไม่มีรถไฟแล้วข้ามได้ จะเห็นเขาแคนอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ จุดนี้เป็นจุดไฟแดงเขาแคน เลี้ยวซ้ายก็เข้าไปตลาดตัวเมืองปากช่อง เลี้ยวขวาก็ออกไปเขาใหญ่นะคะ ก็ขออนุญาตรีวิว การเดินทางออกจากวิมานไพรเพื่อเข้าตัวเมืองนะคะ ขอให้ทุกท่านเดินทางด้วยความปลอดภัย สวัสดีค่ะ